สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับมาหลังจากพายุเข้านะครับเนาะแต่ก็ยังมีFC นะครับมาขอเลขเด็ดนะครับจากศาลตาเซตาจันหลักกิโลเรานะครับ แล้วก็นะครับ แกถูกนะครับถูกหลายงวดแล้วนะครับได้งวดเป็นแสนเลยนะครับเนี่ย มากำลังขอต่องวดนะครับ แกเป็นผู้รับเหมานะครับเดินทาง ไปทั่วนะครับนานๆจะได้มานะครับแต่มาทุกครั้งก็ถูกทุกครั้ง ใช่ไหมพี่
ครับ
มาอะไรถูกมานั้นเนาะ
ถูกทุกเที่ยวครับ
ล่าสุดนี้ได้เป็นแสนเลยครับ
ครับ
ซื้อทีนึงว่า
มาสองเที่ยวก็ถูกทั้งสองเที่ยว
โอ้ ครับ
ครับเที่ยวนี้มีโอกาสได้อีกก็เลยมาไหว้เพิ่นอีก
เนาะมีโอกาสก็มานะครับเนาะ
ครับ ครับครับ อืม
ได้ยินข่าวว่าทำงานไปทั่วเนาะทำงานรับผู้รับเหมาเนาะ
ครับครับ รับเหมาเฟอร์นิเจอร์ครับ
เป็นรับเหมาเฟอร์นิเจอร์ก็เลยนานๆจะได้เดินทางมาที่เป็นคนที่นี่แหละครับ
เป็นคนสุรินทร์กันครับ
คนสุรินทร์นี่แหละเนาะ
ครับครับ คนนอนอะไร
ถูกทีนึงเป็นแสน โอ
ครับคนไหนที่แต่ผมถือเมียก็ถูกกัน
้ ถูกเนาะ
<laughs> มาขอคนที่มันเก่าคนตะกี้นะ
โอ้ไปอยู่นี่ครั้งแรกใช่ไหมที่มาที่ใหม่
นี่ครั้งแรกครับ
โอ้นานเลยเนาะ
อืม
มาวันนี้ก็จะ
นั่นแหละ
จับลูกปิงปองเลยเนาะหรือจะจุดธูปด้วย
ลืมฟังกัน
ลูกปิงปองก่อนได้อะไรเนาะลูกปิงปอง
มา
ได้ตัวเดียวกันก็นั่นนะ ได้เจ็ดแล้วก็ได้สอง
โอ้ได้ 72ได้72นะครับได้72หลักกิโลเราก็มี72
สอง
เลขหกเลขเก้าหน่อยเนาะ
ด้วย
เลขหกเลขเก้านี่ตัว
จังหวะ
ได้อะไรครับรวมกันเป็น
เลขยัง
ยัง
เลขเก้าเอาลงไปอีกจะเอาลงไป
ครับ ลงมา
9
เลขยังบ่นี่
9จาก9อันนี้ 9อันนี้ 9
เก้าบ่โอ้เก้าบ่โอ้ ไปแล้วว่าตายใหญ่เอ้ยเอา เนี่ยอันเก่าอีกบ่ยังนี่
เก้าเก้า
เอ้า99 เอ้า9 หน้า9หน้า
เออ โอ้ตัวเก่าอีก อาจารย์ตัว
สองตัวไว้ <laughs> จะเอาสาม
<laughs> เอา3บ่เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน 2 3ตัวนะเยอะดี
เออ เออ
สามตัว
3ตัวนะได้เยอะดี
เอาสองพ่อ
เอา
เอ้ายังนี่นั่น
993
993 อ้าวมันหมานมันหมาน
เออโอ้ย ติดเด้อให้ถูกให้ถูก
มาขอแบบไหนครับที่ว่ามาขอแล้วให้เข้าฝันหรือว่าขอแล้วก็จุด
เออ
ขอแล้วก็เสือ
ธูป
บ่
นี่แหละ
เพราะอะไรกันซื้อเอาเลย
ขอแล้วก็ซื้อเอาตามที่ชอบเลย
ครับ
โอ้
อันนี้เขาไหวคนไหว
เอาขึ้นไปไว้พุ่นบ่ เอาไว้
ไปตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้
ว่าผมเนาะ
ครับ
เอารถ
วางไว้เลยครับ
ขออะไรก็ซื้อเลยก็ได้เลย
มา
เราให้เลย
รอสักครู่เดี๋ยวลอตเตอรี่มาละมาไหม
<laughs>
มาอยู่ใกล้นี่อยู่ใกล้นี่บ้านอยู่ใกล้
คือตายใหญ่เอ๊ะ ไอ้เบิ่งลองเสียงหามเพิ่นได้
เผื่อถูกกันนี่เนาะ
เนาะ บ่แน่ได้เนาะ
ไหนได้ยินว่าซื้อเป็นปึกๆกันเลยครับซื้อทีหนึ่ง
ซื้อ10กว่าใบพุ่นนะ10
ว้าว10 กว่าใบตัวเดียวเลย
ครับ
แม่นไม่เลขตัวนั้นก็เอาตัวนั้น
ถูกตัวไหนเนาะงวดที่แล้วก็มันนานแล้วเว้ยเนาะ
โอ้ดนนะครับ
นั่น
ดนน่ะบ่ได้มา
ตั้งแต่เพิ่นอยู่พุ่นพุ่น
ตั้งแต่มันอยู่พูนหม้องเก่า
ที่เดิมอยู่แต่อยู่ที่เดิมนะแต่อยู่ที่เดิม อ่ะนั่งรอดูกันครับ
ครับครับ
เอาไม่จุดธูปป่ะ
เอ้า
หรือไม่จุดธูปเลยป่ะ
จุดแรกพุ่นน่ะ
ไม่ธูป
โอ้ทุนน้อยเนาะ
น้อยๆพี่
มา
ใช่บ่
ให้โชคสักหน่อย
เอ๊ะ
เพื่อจะได้ตรงกับ ตัวเลขที่เราจับลูกปิงปองเนาะคุณพี่จับได้993พี่ผู้หญิงจับได้อะไรครับ
72 นั่นเลขนั่น
72 ตรงกับ
เออ
หลักกิโลเอ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขทูบกัน ถูก ถึงจะไม่บ่อยแต่ก็ได้เยอะเนาะ มาขอมาอะไรก็ได้โชคจากศาล หลักกิโลเราเนาะ ล่าสุดถูกเป็นแสน โอ้แสดงว่า มีคนมั่นใจกับ ศาลตาเซตาจันยายมีมากนะ
ฝนตกยังไง
มั่นใจ งวดเมื่อวานนี้ก็มีคนที่ถูก หนักนะครับถูกเป็นล้านเลยเนาะ
บ่ได้นะละไปแล้ววันที่หนึ่งเลยนะ
โอ้ถูกล้านสองได้สร้าง
ไปอยู่บ้านใหม่ละอาจจะเราจะให้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆ
ถูกเป็นล้านเหรอได้ล้านได้สร้างบ้านเป็นหลังเลยอ่ะมีคนโอ้โหแน่นอนแน่นอน
โอ้
ถูกทีหนึ่ง300,000 400,000ถูกติดกัน4 งวดแล้วด้วย งวดที่5เนี่ยมาขอต่อได้1134โอ้โหนะเมื่อวานนี้ แกบอกเตรียมซื้อเลยนะครับเต็มที่เลยเมื่อวานพี่เขาบอก ตัวเป็นหมื่นอ่ะถ้าจะซื้อ ตรงกับความฝันตรงกับความ ทุกอย่างเลย
ด้วยเด้อ
เอ้าเดี๋ยวเรามารุ้นเลขเนาะกันต่อเดี๋ยวรอลอตเตอรี่ก่อนวันนี้ลอตเตอรี่อาจจะมาช้านิดนึง
ครับผม
เดี๋ยวเราลุ้นเลขทูปกับคุณพี่ไปมันจะตรงกับเลข ลูกปิงปองหรือไม่รอรุ้น เดี๋ยวเราเร่งไฟพี่เขาหน่อยครับพี่เขารีบ ไป งาน พระราชทานเพลิงศพให้กับหลวงพ่อท่านหนึ่งนะ รีบนิดนึง
บ่ให้เพิ่นบ่ให้อยู่บ่ได้เลยได้มาเฮ็ด
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเอ้า เลข2โผล่แล้ว
แล้ว
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
เจ้ามือสิ เจ้ามือก็ให้คนมาถูกไผถูก คนถูก ก็หูจ้ะบ่ได้ติดกล่องบ่ได้หยัง เพิ่นปิดยังปิดแล้ว
เร่ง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  อ่ะเร่งหน่อยเร่งหน่อยครับเลขตัวแรกมาแล้วนะครับเป็น2
สองขึ้นนะครับ
2ถ้าเป็น27ก็มีเฮเนาะ
โอ้ยต้อง
เต็มที่เลยเนาะ
แล้วเต็มที่แล้ว
นะครับเนี่ยเอา
ผมครับผม
4แล้วบ้าน
คือเหล็กอย่าง
แหลมขึ้นมาว่า21เออ24ตินั่น
เนาะ แหลมนิดนึงเดี๋ยวดูรอ
เดี๋ยวดวงก่อนแล้ว
มันจะดวงเนาะ
แล้วแต่ดวง
ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะให้ทางนี้อีก
มันเนี่ย
ทางปิงปองเอาไป2ตัว ทางทูบเอาไป3ตัวเนาะโอ้ไม่แน่ไม่แน่ เอามาแล้วนะครับเลขตัวที่ 2
2 4ครับ
2 4ตัวอีกตัวหนึ่ง เสียงโชคกระลูกปิงปองนะครับเสียงโชคกระลูกปิงปอง
เอาเทียนเข้าไปไกลๆ
อันนี้น่าจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวรอ
43บ่เลขเรียงเว้ย
เอ้าเลขมาแล้วนะครับเลขมาแล้ว เลขเป็น
แรกแหกหมานมาแล้วครับ
จ้าก่อนลูกจ้าเลย
เลข 3
คนแรกนะครับคนแรกของวันนี้เลยนะครับพี่เขาเดินทางมาถึงกลางสายฝนเลยมารับโชคจากศาลตาเซหลักกิโลเรา243นะครับเนาะแล้วก็จับทั้งหมดอ้าวนะครับได้มาแล้ว 243นะครับขอให้คุณพี่โชคมันหมาเองนะครับแต่ว่าคุณพี่เขาเน้นที่ลูกปิงปองนะครับเด้อ
โอ้ย
ลูกปิงปองเขา มาสองครั้งก็ได้จากลูกปิงปองทั้งสองครั้ง
ป้องนะ
นี่จะเดินทางไปทำบุญต่อที่วัดนะที่บ้าน
ไอ้นอกมันมาลอตเตอรี่เฮา
ลอตเตอรี่มาบ่ รอลอตเตอรี่ครับมาไม่ทันแล้ว จับลูกปิงปองได้72แล้วก็993อ่ะคงจะไม่ทันนั่นแหละเนาะคุณพี่รีบอ่ะขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ โชคมันหมานโชคมันหมาน ครับ นะลูกปิงปองแกจับได้ เนี่ย คุณพี่ผู้หญิงจับได้72นะครับมีที่หลักกิโลแล้วก็คุณพี่ผู้ชายจับ993แล้วมาจุดธูปเสี่ยงทาย
เป็นตาตอบขับรถแม่น
ได้243โชคใครโชคมันมันใครมันมันครับตอนนี้พี่เขา ต้องรีบเดินทางไปนะครับเพื่อที่จะไปถวายเพลที่วัดที่บ้าน พี่เขา มาเป็นหลักกิโลเดิมนะหลักกิโลเดิมตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้มาเลยถึงมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งตัวนี้ ตรงหลักกิโลเดิมได้ติดต่อกัน2 งวดงวดแล้ว เป็นแสนอย่างมากเป็นแสนเลย นะก็ขอให้โชคหมานเหมือนที่ตั้งใจเอาไว้ทุกคู่ทุกคนนะครับที่มาครับอ่ะ ใครเดินทางมาก็ระวังหน่อยนะครับวันนี้ฝนตกนะครับเนาะแต่เราก็กางร่มมาให้แล้ว พร้อมรับต้อนรับ FC ทุกท่านที่จะเดินทางมาขอโชคขอลาภกับหลักกิโลเราขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ